กลับมาพบกันอีกครั้งกับชั่วโมงเรียนคณิตศาสตร์กับ krupia วันนี้มีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับ krupia ค่ะ วันนี้เรามีเนื้อหาที่จะมานำเสนอกันก็คือ การเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์นะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ พิจารณาก่อน เศษส่วนที่มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองมีอะไรบ้างคะ นักเรียนรู้จักกันบ้างหรือเปล่า คุณครูยกตัวอย่างนะคะ เศษสามส่วนหก เศษห้าส่วนสิบ เศษแปดส่วนสิบหก เศษสิบสองส่วนยี่สิบสี่ เศษยี่สิบส่วนสี่สิบ เศษยี่สิบห้าส่วนห้าสิบ นักเรียนรู้จักเศษส่วนตัวอื่นที่มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองอีกไหมคะ มีอีกเยอะแยะเลยถูกต้องไหมคะ ทีนี้เรามาพิจารณาด้วยกัน ตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนที่มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างคะ ตัวเศษและตัวส่วน ความสัมพันธ์ก็คือ ตัวส่วนมีค่าเป็นสองเท่าของตัวเศษ หรือตัวเศษมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนนั่นเองค่ะ ตัวส่วนมีค่าเป็นสองเท่าของตัวเศษก็คือหกมีค่าเป็นสองเท่าของสาม สิบมีค่าเป็นสองเท่าของห้า สิบหกมีค่าเป็นสองเท่าของแปด ยี่สิบสี่มีค่าเป็นสองเท่าของสิบสอง สี่สิบมีค่าเป็นสองเท่าของยี่สิบ และห้าสิบมีค่าเป็นสองเท่าของยี่สิบห้า หรือตัวเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วน นั่นก็คือสามมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของหกนั่นเอง ห้ามีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของสิบ อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราลองมาพิจารณาครึ่งหนึ่งของหนึ่ง สาม และห้ากันดูสิคะ นักเรียนหาครึ่งหนึ่งของหนึ่งได้ไหมคะ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งคืออะไรเอ่ย ครึ่งหนึ่งของหนึ่งก็คือการเอาหนึ่งจำนวนมาแบ่งครึ่ง เพราะครึ่งหนึ่งของหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ครึ่งหนึ่งของสามล่ะคะ ครึ่งหนึ่งของสามก็คือ การเอาสามจำนวนมาแบ่งครึ่ง ก็จะได้เป็นจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ครึ่งหนึ่งของห้าล่ะคะ พอจะรู้คำตอบกันหรือเปล่า ครึ่งหนึ่งของห้าก็คือ จำนวนเต็มสองเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ทีนี้เมื่อเรารู้จักครึ่งหนึ่งของจำนวนต่างๆแล้วเรามาพิจารณาว่าเศษส่วนที่กำหนดให้กับเศษหนึ่งส่วนสองลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เศษสามส่วนแปดมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เราจะพิจารณาโดยตัวส่วนคือเลขแปด ตัวส่วนคือแปด ครึ่งหนึ่งของแปดก็คือสี่ถูกต้องไหมคะ ตัวเศษคือเลขสาม พิจารณา สามมีค่าน้อยกว่าสี่ก็คือสามมีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของแปด เพราะฉะนั้นจะได้ว่าเศษสามส่วนแปดมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคะ ตัวส่วนคือสิบสี่ ครึ่งหนึ่งของสิบสี่ก็คือเจ็ด ตัวเศษคือสิบเอ็ด ซึ่งสิบเอ็ดมีค่ามากกว่าเจ็ด เพราะฉะนั้นจะได้ว่าเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่มีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาลองดูว่าเศษส่วนที่กำหนดให้จะมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเพราะเหตุใดนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เศษห้าส่วนเก้ามีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเพราะเหตุใดคะ เราก็จะพิจารณาตัวส่วนก็คือเก้า ครึ่งหนึ่งของเก้าก็คือจำนวนเต็มสี่เศษหนึ่งส่วนสอง พิจารณาห้ามีค่ามากกว่าจำนวนเต็มสี่เศษหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบว่าเศษห้าส่วนเก้ามีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งหนึ่งของเก้าเพราะห้ามีค่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของเก้านั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ เศษสี่ส่วนสิบสาม พิจารณาครึ่งหนึ่งของสิบสามก็คือจำนวนเต็มหกเศษหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเศษสี่ส่วนสิบสามมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเพราะสี่มีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของสิบสามค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ เศษเจ็ดส่วนสิบ พิจารณาครึ่งหนึ่งของสิบก็คือห้า เจ็ดมีค่ามากกว่าห้า เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ เศษเจ็ดส่วนสิบมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะ เจ็ดมีค่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของสิบนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูการเปรียบเทียบเศษส่วน ตัวอย่างนี้มีเศษส่วนสองจำนวนให้นักเรียนเปรียบเทียบ เศษส่วนไหนมีค่ามากกว่ากัน เศษสี่ส่วนสิบกับเศษสองส่วนสาม วิธีการ เราจะพิจารณาเศษส่วนทีละจำนวนนะคะ จำนวนแรกคือเศษสี่ส่วนสิบ เนื่องจากครึ่งหนึ่งของสิบคือห้า ซึ่งสี่มีค่าน้อยกว่าห้า แสดงว่าเศษสี่ส่วนสิบมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เศษสองส่วนสาม เนื่องจากครึ่งหนึ่งของสาม ครึ่งหนึ่งของตัวส่วนก็คือ จำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง ซึ่งสองมีค่ามากกว่าจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง แสดงว่าเศษสองส่วนสามมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นจะได้ว่าเศษสี่ส่วนสิบมีค่าน้อยกว่าเศษสองส่วนสาม เพราะเศษสี่ส่วนสิบมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนเศษสองส่วนสามมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง พิจารณาเศษส่วนคู่นี้ค่ะ เศษแปดส่วนสิบหกกับเศษห้าส่วนสิบ ดูทีละจำนวนนะคะ เศษแปดส่วนสิบหก ครึ่งหนึ่งของสิบหกก็คือแปด แสดงว่าเศษแปดส่วนสิบหกมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เศษห้าส่วนสิบ ครึ่งหนึ่งของสิบก็คือห้า เพราะฉะนั้นก็จะแสดงว่าเศษห้าส่วนสิบมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองด้วย ดังนั้นก็จะได้เศษแปดส่วนสิบหกมีค่าเท่ากับเศษห้าส่วนสิบ ตัวอย่างนี้นักเรียนลองพิจารณาดูสิคะ เศษเก้าส่วนสิบสองกับเศษเจ็ดส่วนสิบห้า เศษส่วนไหนมีค่ามากกว่ากันคะ พิจารณาเศษเก้าส่วนสิบสอง ครึ่งหนึ่งของสิบสองคือหก ซึ่งเก้ามากกว่าหก แสดงว่าเศษเก้าส่วนสิบสองมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เศษเจ็ดส่วนสิบห้า เนื่องจากครึ่งหนึ่งของสิบห้า คือจำนวนเต็มเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสอง ซึ่งเจ็ดมีค่าน้อยกว่าจำนวนเต็มเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสอง แสดงว่าเศษเจ็ดส่วนสิบห้ามีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นเศษเก้าส่วนสิบสองมีค่ามากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบห้า ตัวอย่างนี้ค่ะ เศษสิบห้าส่วนสามสิบกับเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด ทำได้หรือเปล่าเอ่ย พิจารณาเศษส่วนแรก ตัวส่วนคือสามสิบ ครึ่งหนึ่งของสามสิบก็คือสิบห้า ตัวเศษคือสิบห้า มีค่าเท่ากันกับครึ่งหนึ่งของตัวส่วน แสดงว่าเศษสิบห้าส่วนสามสิบ มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง อีกจำนวนหนึ่งค่ะ เศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด ครึ่งหนึ่งของตัวส่วน ครึ่งหนึ่งของสิบเอ็ด ก็คือจำนวนเต็มห้าเศษหนึ่งส่วนสอง เจ็ดมีค่ามากกว่าจำนวนเต็มห้าเศษหนึ่งส่วนสอง แสดงว่า เจ็ด เศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด มีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองด้วย ดังนั้นคำตอบก็คือ เศษสิบห้าส่วนสามสิบ มีค่าน้อยกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ จบเนื้อหาสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกทักษะให้ลูกๆนักเรียน ห้า ข้อได้ไปฝึกทบทวนความรู้ความเข้าใจกันนะคะ ซึ่งแบบฝึกทักษะคุณครูแขวนไว้ที่ใต้ลิงก์นี้แล้วนะคะ ลองเข้าไปฝึกดูแล้วก็ไปทำนะคะ เผื่อมีปัญหาอะไรก็เอาไว้ติดต่อสอบถามหรือศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย